หลังมื้ออาหารนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะอยากกินนะคะกาแฟเย็นนะคะเช้าเย็นนะคะ เราก็มาจัดเมนูพิเศษกันเลยค่ะวันนี้รับรองเลยนะคะว่าเจ้มจนมาก
เจ้มจน
ก็อร่อยแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ กาแฟล็อกคุณนะคะ Cafe'7 ถ้าใครที่รัก Cafe'7 อยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าเมนูวันนี้จะทำให้คุณหลงรักเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะเรามีตัวช่วยนะคะ ความเข้มนะคะของสายกาแฟนะคะ ผสมชานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัว Black Tea นะคะ Instant ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชาดำนะคะ ที่ให้ความนะคะเข้มข้นนะคะ สามารถที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็ไม่อ้วนอีกด้วยนะคะ วันนี้เรามาในรูปแบบง่ายๆนะคะ ในการที่จะชง Cafe'7 นะคะ ผสมกับ Black Tea นั่นเอง รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยจ้ะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าไม่มีแก้ว shake นะคะ วันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะเรามีอุปกรณ์นะคะ ที่สามารถฉีกชงดื่มนะคะ ได้ง่ายในรถหรือที่ไหนก็ได้นะคะ ก็คือแค่ขวดน้ำนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะชงกาแฟผสมชา Black Tea ที่ให้รสชาติล้ำลึกเข้มข้นเนี่ยได้ยังไงแบบง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่มีแก้ว shake กันค่ะ เรามาติดตามกันเลยนะคะ เราก็เริ่มนะคะจากการที่เราเอานี่เลยนะคะ Cafe'7 นะคะกาแฟล็อกคุณนะคะ สามารถช่วยลดไขมันนะคะลดน้ำตาลนะคะไม่มีไขมันทรานส์ให้พลังงานต่ำนะคะแล้วก็ยังรสชาติอร่อยด้วยวันนี้เราจะใส่2ซอง ตามด้วยนะคะแกะกล่องใหม่เลยนะคะ Black Tea Instant ตัวนี้นะคะรสชาตินะคะเข้มข้นนะคะได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งสีแล้วก็ได้ทั้งรสชาตินะคะ1ซองมี30ซองเล็กนะคะก็เราจะใส่ Black Tea ตัวนี้นะคะคู่กันแบบง่ายๆเลยเราดำเนินการกันเลยนะคะก็คือเตรียมน้ำมานะคะใส่ Cafe'7 นะคะ2ซองตัวนี้นะคะจะไม่มีน้ำตาลนะคะใช้ซูคราโรสให้ความหวานซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกินได้นะคะมีความสุขได้อร่อยได้โดยไม่อ้วนนั่นเองนะคะแล้วก็ชงได้เลยนะคะใส่ไปเลยค่ะต้องการความเข้มข้นนะคะ2ซองนะคะเราก็จะได้ Cafe'7 นะคะกลิ่นกาแฟเตะจมูกมากๆเลยนะคะแล้วก็จะใช้ชานะคะ Black Tea Instant ของเราตัวนี้นะคะผสมลงไปนะคะจะได้ความเข้มข้นของชานะคะกลิ่นบอกเลยว่า เข้มข้นมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราดูสีนะคะว่าใครที่สายชาเย็นนะคะแล้วก็ต้องการกินกาแฟเย็นแบบไม่อ้วนนะคะบอกเลยต้องรีบเลย เขย่านะคะง่ายๆมากเรียบร้อยค่ะกาแฟ Cafe'7 ของเรานะคะสามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำธรรมดารวมไปถึงน้ำเย็นด้วยนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะกินที่ไหนก็ได้พกพาง่ายชงสะดวกนะคะเพราะว่าสารสกัดนะคะใน Cafe'7 ของเราเนี่ยสามารถละลายน้ำได้อย่างง่ายเลยนะคะไม่เป็นคราบไม่เป็นไขนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยนี่เสร็จแล้วนะเราก็มาใช้นี่เลยนะคะน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้เลยดูสีค่ะเพื่อนๆสีสันสดใสซาบซ่า นี่เลยนะคะ Cafe'7 นะคะผสม Black Tea Instant นะคะสามารถที่จะพกพานะคะชงที่ไหนก็ได้ง่ายอร่อยแล้วก็สะดวกด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะวันนี้อยากกินน้ำอร่อยอร่อยนะคะหลังมื้อเที่ยงค่ะไปแล้วบ๊ายบาย